ดูตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมจตุรัสค่ะ คุณสมบัติของมันคือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คุณครูบอกว่าคุณครูให้สี่เหลี่ยมจตุรัสรูปเนี้ยแต่ละด้านยาว2เซนติเมตร มันก็จะสืบเนื่องไปถึงอะไรคะ การหาความยาวรอบรูปนะคะ ถ้ารูปเนี้ยหาความยาวรอบรูป หาความยาวรอบรูปของรูปทรงเลขาคณิตนะคะ ไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นรูปอะไรนะคะ สูตรของมันคือเอาด้านทุกด้านมาบวกกันค่ะ ไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือเอาด้านทุกด้านมาบวกกัน ฉะนั้นความยาวรอบรูปของรูปนี้ก็คือทำไมคะลูก 2บวก2บวก2บวก2ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ2 4 6 8 ได้8ค่ะ คุณครูขา ถ้าหนูบอกว่า ก็ในเมื่อด้านทุกด้านมันเท่ากันน่ะ หนูจะบอกว่าการหาความยาวรอบรูปอะ หนูเอา มาคูณกัน เอา2มาคูณ4ได้ไหม ถามว่าคำตอบอะ มันได้8เหมือนกันก็จริง แต่วิธีทำมันผิด หนูจำไว้นะลูก คำตอบมันได้8ก็จริง แต่วิธีทำมันผิด หลักของการหาความยาวรอบรูปนะคะ ไม่ว่ารูปทรงเลขาคณิตนั้นจะเป็นรูปอะไร ให้เอาด้านทุกด้านมาบวกกัน ให้เอาด้านทุกด้านมาบวกกัน ฉะนั้นคำตอบมันได้แต่วิธีทำมันไม่ถูกต้อง นี่คือการหาความยาวรอบรูป แต่ถ้าโจทย์บอกว่าให้หาพื้นที่ ถ้าโจทย์บอกหาพื้นที่ ถ้าหาพื้นที่นี่แทนค่าตามสูตรค่ะ จำไว้นะลูก รูปทรงเลขาคณิตสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมอะไรก็ตามค่ะ การหาพื้นที่มันจะมีสูตรจำกัดของมัน ฉะนั้นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ก็คือ ด้าน คูณด้าน ด้านคูณด้านก็คือ2คูณ2 2คูณ2เป็นอะไรคะลูก2คูณ2เป็น4ค่ะ เห็นไหม รูปเดียวเราสามารถบอกข้อมูลได้มากมายเลยนะคะ หาพื้นที่ได้เท่ากับ4อะไรลูก กรณีตรงนี้หนูดูดีๆนะ คุณครูจะย้ำ4ตรงนี้จะต้องมีหน่วยของตัวเลขค่ะ ถ้าโจทย์ตรงนี้คุณครูบอกว่า2ซม คือ2เซนติเมตรถูกไหม เวลาที่เราตอบ เราจะต้องบอกว่าพื้นที่นี้มีความยาวเท่ากับ4ตารางเซนติเมตรค่ะ ต้องบอกว่าเป็น4ตารางเซนติเมตร ถ้าเป็นพื้นที่จะต้องมีตารางเข้ามาด้วย แต่ถ้าเป็นความยาวเฉยๆ มันจะเป็นเมตร เป็นเซนติเมตร สังเกตไหม ถ้ามันเป็นความยาวเฉยๆ มันจะเป็นเมตร เป็นเซนติเมตร แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเขาถามหาพื้นที่ หนูจะต้องมีคำว่าตารางเข้ามาด้วย ส่วนคำว่าตารางจะต่อด้วยเซนติเมตรหรือเมตรนั้นขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนด ถ้าโจทย์กำหนดตรงนี้เป็นเมตร หนูก็จะตอบว่าตารางเมตร แต่ในโจทย์กำหนดว่าเป็นเซน หนูก็ตอบว่า4ตารางเซนติเมตร จำไว้นะคะ ต่างกันกับความยาวรอบรูป คำว่าความยาวรอบรูปตรงนี้เราจะตอบ8เซนติเมตร ถ้าเขาถามหาแค่ระบุความยาว หน่วยที่เป็นความยาวจะตอบเป็นเมตร เป็นเซนติเมตร เป็นกิโลเมตร แต่ถ้าเขาถามหาพื้นที่ยกตัวอย่าง ห้องเรียนเนี้ย มีความยาวรอบเนี่ยเท่าไหร่ เราสามารถใช้วัดความยาวรอบได้ หน่วยของมันก็จะเป็นเมตร แต่ถ้าเราวัดเสร็จเราต้องการบอกพื้นที่ เราจะต้องตอบว่าตารางเมตร โอเคนะ ตรงนี้ผ่านไหมคะ ถ้าผ่านพิมพ์ผ่านมา พิมพ์ผ่านมานะคะ ผ่านนะลูก อ่ะ เมื่อกี้เป็นสี่เหลี่ยมจตุรัส มาดูที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หนูฟังดีๆ คุณสมบัติของมันคือด้านที่อยู่ตรงข้ามจะมีความยาวเท่ากัน ด้านนี้กับด้านนี้อยู่ตรงข้ามกันมันจะมีความยาวเท่ากันค่ะ อันนี้คือคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรการหาพื้นที่นะคะ สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คืออะไรลูก กว้าง คูณ ยาวค่ะ คุณครูสมมุติให้ตรงนี้เป็น6ลูก ตรงนี้เป็น3 เด็กๆจะสามารถระบุตรงนี้กับตรงนี้ได้ไหมคะ ระบุได้ไหม ระบุได้ เพราะคุณสมบัติของเขา ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีความยาวเท่ากัน ฉะนั้นถ้าโจทย์ระบุตรงนี้เป็น6 แน่นอนฝั่งตรงข้ามก็เป็นอะไรคะลูก เป็น6 เก่งมาก ถ้าฝั่งนี้เป็น3 ด้านที่อยู่ตรงข้ามก็ต้องเป็น3 อันนี้กรณีที่ถ้าเขาถามหา หนูจะต้องรู้คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ย จะมีความยาวเท่ากัน โอเคไหมคะลูกนะคะฉะนั้นสูตรการหาพื้นที่คุณครูบอกว่าหน่วยตรงนี้คุณครูให้เป็น3เมตร6เมตรนะ รูปนี้คุณครูให้หน่วยเป็นเมตร เป็นเมตร ฉะนั้นเวลากว้างคูณยาวแทนค่าตามสูตรกว้างคูณยาวกว้างคือ3ยาวคือ6ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก3 6 18ตอบ18เฉยๆได้ไหมไม่ได้เราจะต้องใส่หน่วยของตัวเลข บอก18เมตรได้ไหมคะไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นที่เมื่อใดก็ตามที่ตอบเป็นพื้นที่เราจะต้องยกคำว่าตารางเข้ามาค่ะในข้อนี้โจทย์เนี่ยกำหนดมาเป็นเมตรฉะนั้นคำตอบคือตารางเมตรนะคะคำตอบคือตารางเมตร โอเคไหมลูกคำตอบคือตารางเมตร ต่อมา ความยาวรอบรูป มิกไปเลยนะคะความยาว รอบรูป เป็นไงคะลูกความยาวรอบรูปเอาด้านทุกด้านมาบวกกันก็คือ3บวก6บวก3บวก6ได้เท่าไหร่ลูกความยาวรอบรูปช่วยคุณครูบวก ได้18เห็นไหม ได้18เหมือนกันแต่18ตารางเมตรไหมลูกไม่จะตอบแค่18เมตร โอเคไหมมันต่างกันนะถ้าโจทย์ถามหาพื้นที่จะต้องตอบเป็นตารางเมตรแต่ถ้าโจทย์ถามหาความยาวรอบรูปจะต้องตอบเป็นเมตรเฉยๆนักเรียนจะต้องรู้ว่ามันต่างกันยังไงนะลูก ข้อนี้ผ่านไหมคะ ผ่านไหมคุณครูแค่ยืมรูปเขามาอธิบายเพิ่มเติมนะผ่านนะ อันนี้คุณครูอธิบายไปแล้วคุณเรื่องคุณสมบัติในหน้า211แทบจะไม่มีแบบฝึกหัดเลยลูกน้อยมากๆเลย นะคะน้อยมากๆเลย ในทีนี้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนของเราไปดูในหน้า214ในหน้า214ของหนูนะลูก ในหน้า214เนี่ยรูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆแยกได้ไหมเอ่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้แก่รูปอะไรบ้างคะ ได้แก่รูปไหนบ้างบอกคุณครูซิ สี่เหลี่ยมจตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า B และ E เด็กๆก็เอาอักษรมาเติม B และ E เห็นไหม คุณครูบอกแล้วว่าหนึ่งหน้าเนี่ยเติมอยู่แค่นี้แหละนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย ผืนผ้าก็เป็น C กับ F นะคะ เป็น C กับ F นี่ หน้านี้เติมอยู่แค่นี้ หน้านี้แบบฝึกหัดเติมอยู่แค่นี้นะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณครูถึงให้ทำหมดนะลูก โอเคนะ finish ผ่านนะคะ มาดูในหน้านี้แบบฝึกหัดเนี่ยคุณครูถ่ายมาให้เพื่อนถ่ายมาให้นะคะ เพราะว่าจะพาทำมีเพื่อนรอยดินสอนิดนึง หน้า 215 หนูดูหน้า 215 นี้ก็มาจากคุณสมบัติของเขาเหมือนกันค่ะ PQ PQ อยู่ไหนมองหา PQ นี่คือ P และ Q อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าคุณสมบัติของเขาด้านที่อยู่ตรงข้ามต้องยาวเท่ากัน ฉะนั้น PQ ก็ต้องยาวเท่ากับอะไรเอ่ย PQ ต้องยาวเท่ากับอะไรลูก PQ เท่ากับ PQ ลูก PQ คือตรงนี้ คือ 8 ลูกนิชคุณ 8 คือตรงไหนเอ่ย PQ เท่ากับ เท่าไหร่ ดูดีๆจู ให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกมีคนตอบมา2คนมีนิชคุณกับน้องเอม รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนตอบมาก่อน รอเพื่อนตอบมาก่อนตอบมาก่อน ให้เพื่อนช่วยกันตอบก่อน PQ ตัวนี้ต้องเท่ากับ QR แล้วก็ต้องเท่ากับ RS คุณครูบอกว่าเดี๋ยวคุณครูเล็งอันนี้ผิด อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะลูก พอมันเข้าหน้าจอคอมแล้วมันบิด จัตุรัสนะ ฉะนั้นคุณสมบัติคือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ฉะนั้น PQ เท่ากับ QR เท่ากับ RS และเท่ากับ SP 8 เซนติเมตร เห็นไหมตรงนี้เพื่อนใส่ผิด ด้านทุกด้านยาวเท่ากับ 8 คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ฉะนั้นเป็นยังไงลูกตรงนี้ A มุม A เท่ากับมุม B เท่ากับมุม C และเท่ากับมุม D มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกอย่างหนึ่งก็คือ มุมเท่ากับ 90 องศานี่สัญลักษณ์ฉาก ถ้าคุณครูวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป แล้วมุมแบบเนี้ย มันคือสัญลักษณ์ของฉาก ก็คือมุมฉาก มุมฉากมีขนาด 90 องศา นะคะ มุมฉากมีขนาด 90 องศา รูปสี่เหลี่ยมนี้มีเส้นทะแยงมุมเนี่ยยาวเท่ากันกี่เส้นลูกเส้นทะแยงมุม ปึ๊บนี่เส้นทะแยงมุมแต่ปึ๊บ สองเส้นค่ะ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะเหตุใด เราก็บอกเลยว่ารูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะด้านทุกด้านมีขนาดเท่ากัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก โอเคไหม รูปสี่เหลี่ยมผืนเอ้ย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะปากกับใจไม่ไปด้วยกันอีกแล้วนะคะอ่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะ ด้านทุกด้านมีขนาดยาวเท่ากันค่ะ ด้าน ทุกด้านนะเพื่อนถ่ายรูปมาให้ครูเบียว เท่ากัน มุมทุกมุมเป็นไงลูก มุมทุกมุม เป็นมุม ฉาก โอเคนะ ใช่ค่ะ ทีนี้มาดูข้างล่าง โอ้ย รูปมันอาจบิดๆหน่อยนะลูก เพราะว่าให้เพื่อนถ่ายมานะคะ เห็นไหมรอยเพื่อนเติมเนี่ย คุณครูให้ ถ่ายมาเพื่อจะมาอธิบายเพิ่มเติมเพราะมีเพื่อนทำผิด เด็กๆดูค่ะ สังเกต อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เพราะอะไรเขาให้ตรงนี้มา 6 ตรงนี้มา 9 ลูก คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะยาวเท่ากัน ฉะนั้นตรงนี้ 6 ตรงนี้ก็เป็น 6 ค่ะ ตรงนี้ 9 ตรงนี้ก็ต้องเป็น 9 นะคะ TW ต้องคู่กับอะไร ต้องเข้ากับ U U V มีขนาดเท่าไหร่ลูก TW กับ T เนี่ย TW มีขนาดเท่าไหร่ เก่งมากลูก 9 TU เป็นไงคะ TU TU ก็ต้องเข้ากับ W V นี่ตัวนี้ T อยู่นี่ TU ก็ต้องเข้ากับ WV มีขนาดเท่ากับ 6 เซนติเมตรค่ะ ฉะนั้นเป็นยังไงลูก มุม E เท่ากับมุม F เท่ากับมุม G แล้วก็อะไรอีก มุม H และมุมทุกมุมก็เป็นมุมฉากก็คือ 90 องศา รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเส้นทแยงมุมกี่เส้นลูก 2 เส้นเหมือนกันนะคะ แต่คุณสมบัติมันจะต่างแล้วนะ ทีนี้คุณสมบัติมันจะไม่เหมือนกับสี่เหลี่ยมจตุรัสแล้ว เราจะบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะ ด้านที่อยู่ตรงข้าม มีความยาวเท่ากัน มีมุมสี่มุม เป็นมุมฉาก บอกรายละเอียดลึกไปอีก มีเส้นทแยงมุมสองเส้น ยาวเท่ากัน อ่ะ นะคะ โอเคนะ